ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมที่มิสเตอร์ซียูเรามาต่อกันอีกรอบนะครับน้องก็จะให้ออฟนูที่ผลิต ครั้งที่แล้วนะครับ ก็ได้ล้ำค่าโอเค ผลิตต่อเหรอ อะไรวะ ไม่ใช่ผลิตดิ ออฟต่อเหรอ โอ้โย no ถ่ายไปด้วยผมจะได้ออก คลิปว่านั้น ถ่ายแล้วแหละ โอเคครับ ใครตะโกนว่าอะไร ยันซิปเปอร์รับยันซิปเปอร์โอเค เย็ดเค เนี่ยเจ้าของไอเทมคนนี้โอเค มา เอาของครับ เอาของเอา ว้าวครั้งละ30,000
<laughs> 해냈어! 아싸라비야!
โอเค
와우! 성공이다!
โอเค
아, 큰일 이네.
ก้อนสุดท้ายครับเดี๋ยวแป๊บ ดูระดับ ความเร็วปั๊บ
아, 큰일이네.
เหลือก้อนเหลือนี่อ๋ออีก2ก้อนครับ เราต้องออฟให้ติดภายใน7ก้อนใช่ไหมเนี่ย งบประมาณเรามีแค่นี้ใช่ไหม
아, 큰일이 네.
ก้อนสุดท้ายไม่ติดเนี่ย ว่าไงวะ
아이,
เอาเหี้ย
되는 일이 없네.
ไม่ติดครับ <laughs> ขาดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปซื้อ ใช่ นั่นพี่นั่งกินหนุ่มพางนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นั่นดิ เน็ตพี่กากนะครับ เชี่ยไม่ไปกู โอเค ไปก็รีบไปครับ นั่งกินหนม อ้าม สบายใจนะครับ ก็วันนี้เรามาโฆษณาข้าวเกรียบอานามิ รสกุ้งนะครับ นายจะเรียกผมทำไมครับ มีอะไรครับ ที่ผมพูดไปไม่ได้ยินหรอกแต่ผมอยากพากไว้ น้ำเน่าเน่าเน่าโอ้โหชื่อ ไม่แลกครับ จะแลกเพื่ออะไรครับ คุมจักรยานคุมอะไรวะคุมจักรยานคุมจักรยานอะไรวะ อ้าวเมื่อกี้คนเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยมันมาเร็วเลย
물 교환 한번 해볼까?
มาเร็วแท้ ได้มาอีก5ก้อนโอ้โห เงินมากนะ คนออฟเยอะอีก ยออฟติดหรือเปล่า5ก้อนเนี่ย แม่งล้ำค่านี่มันเป็นอะไรที่เหี้ยมากนะ สำหรับการเรื่องออฟติดเนี่ย กูว่าแล้ว คนเขาแม่งเสือกมาออฟอะไรตรงนี้วะ เฮ้ยมึงจะนัดกันมาทำมาแสงออกอะไรวะ
아, 큰 일이네.
เฮ้ย ไม่ได้นะ มึงจะแหกเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยแม่งเดี๋ยว2ก้อน ว่าใจกูเหี้ยเลยวะ
아싸라비 야!
แม่งติดสักทีบวก4เลย โอเค น้องเขาว่าบวก4ก็บวก4
해냈어! 와우! 성공이다!
มึงอย่าแหกนะ
와우!
กูขอร้อง
성공이 다! 아,
เฮีย
큰일이네.
แหกไม่แหกไม่รู้ บวกที่แหกเจอในคลิปเลย โอเคแต่ได้แท่งเหล็กมา โอ้โหเป็นอะไรที่เหี้ยมาก
빨리 받아! 발 아프다!
เจอแหกแบบยาวๆเลยครับรอบนี้ ยาวเวอร์เลยเนี่ย โอเคนะครับ ไปเลยเลย โอ้โหเสี่ยวนะครับคลิปนี้ก็จบไว้ก่อนนะครับจบไว้แค่นี้นะครับตอนแหกนี่แหละ